สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับพบกันวันนี้ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผู้พิการครับ คลังเร่งจ่ายให้ สิบเจ็ด กันยายน หกสาม นี้ ชมรายละเอียดนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวทั้งหมดจากเว็บไซต์ข่าว Post Today ครับ ซึ่งเว็บไซต์ข่าว Post Today เขาได้ลงข่าวนี้เมื่อ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราไปอ่านข่าวในเว็บไซต์ข่าว Post Today เสร็จแล้วก็มาเล่าให้กับผู้ชมทางบ้านฟังครับ รายละเอียดที่เว็บไซต์ข่าว Post Today เขาลงเป็นดังนี้นะครับ คลังเร่งช่วยคนแก่คนพิการได้เงินครบแล้วเร่งจ่ายให้ สิบเจ็ด กันยายนนี้ เราก็จะไม่อ่านทั้งหมดนะครับเราจะสรุปนะครับหัวข้อข่าวเขาบอกว่าคลังเร่งช่วย ผู้สูงอายุผู้พิการโดยคลังได้เงินครบแล้วจะเร่งจ่าย สิบเจ็ด กันยายนนี้นะครับโดยมีรายงานข่าวจากกระทรวงการคลังว่า เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยคนพิการสามารถจ่ายได้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ขณะนี้กรมบัญชีกลางได้เร่งดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในระบบอย่างเร่งด่วนเพื่อให้จ่ายเงินให้เร็วที่สุดนะครับ กรมบัญชีกลางได้รับ โอนเงินจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น จำนวน เจ็ดพัน ล้านบาทครบถ้วนแล้วเมื่อ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากเดิมมีเงินอยู่เพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยหลังจากนี้กรมบัญชีกลางจะใช้เวลา ห้า วันในการตรวจสอบข้อมูลและเบิกเงินคงคลังซึ่งฝากไว้กับธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อนำไปโอนเข้าบัญชีธนาคารของผู้สูงอายุและผู้พิการที่ได้แจ้งไว้โดยผู้ที่ได้รับโอนเงินโดยตรงผ่านบัญชีจะสามารถกดเงินได้ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้ส่วนผู้ที่ยังรับเป็นเงินสดจากท้องถิ่น อาจได้เงินไม่เกินวันที่ สิบแปด กันยายน ก็ในข่าว เว็บไซต์โพสต์ทูเดย์เขาก็บอกว่ากรมบัญชีกลางจะสามารถโอนเงินเข้าบัญชีผู้สูงอายุและผู้พิการ สิบเจ็ด กันยายนนะครับส่วนผู้สูงอายุผู้พิการที่รับเป็นเงินสดจากท้องถิ่นก็หมายถึงรับเป็นเงินสดจากอบต.หรือรับเป็นเงินสดจากเทศบาลนั้นสามารถรับได้ไม่เกินวันที่ สิบแปด กันยายน หกสาม ก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้สูงอายุและผู้พิการนะครับเลื่อนจากวันที่ สิบ มาก่อนหน้านี้บอกจะ อย่างช้าไม่เกิน ยี่สิบสอง แต่ล่าสุดเว็บไซต์ข่าวโพสต์ทูเดย์เขาไปเจาะข่าวมาได้ว่า จ่าย สิบเจ็ด กันยายน หกสาม นี้สูงอายุพิการครับ สวัสดีครับ